สวัสดีครับ วันนี้พบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Redmi สิบห้าC นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงเลยนะ เปิดตัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับจอ หกจุดเก้า นิ้ว refresh rate ของหน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าใครกำลังมองหามือถือที่จอใหญ่ความจุเยอะแบตอึดเนี่ยรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Redmi สิบห้าC นะ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม สีนะ สีแรกจะเป็นสี Moonlight Blue นั่นเองนะครับ ส่วนสีที่สองจะเป็นสี Midnight Black นะ สีที่สามเนี่ยจะเป็นสี Mint Green นะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนั่นเองนะครับ ก็คือสีเขียวแบบอ่อนๆนะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ มี glitter ระยิบระยับทั่วฝาหลังไปหมดเลย เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยดูสวยมากๆนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานสี่เหลี่ยมยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ ด้านในมีกล้องไว้ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะ ซึ่งความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยห้า กรัมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ตัวสแกนของรุ่นนี้ทำได้อย่างแม่นยำมากๆเลยครับ สแกนทีไรเนี่ยติดทุกทีเลยนะ และบนของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับ ซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบสามสล็อตครับ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนนะขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของแบตเตอรี่ก็แล้วกันนะ รุ่นนี้ถือว่าได้ความจุมาเยอะมากนะครับ เยอะกว่ารุ่นเก่าอย่างตัว Redmi สิบสี่C เยอะเลยนะ สิบห้าC เนี่ยมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ คุณสามารถใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอนนะ ทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สอง วันเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับตัว Redmi สิบสี่C เนี่ยความจุได้เพียงแค่ ห้าพั พันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะ ถือว่าได้เพิ่มกว่าเดิมเยอะเลยครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะ ชาร์จแบตเพียงแค่ สามสิบเอ็ด นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาเทียบกับตัว Redmi สิบสี่ ซี แล้วแล้วก็ชาร์จเร็วเพียงแค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของความจุแบตเตอรี่และการรองรับชาร์จเร็วถือว่าอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับ ส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะ ขนาดของหน้าจอใหญ่มากทุกคน หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ดูคอนเทนต์เนี่ยชัดเต็มตาอย่างแน่นอนนะ ส่วนความละเอียดของหน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ สองร้อยหกสิบ พี พี ไอ นะ ก็เป็นระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ได้มาสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยสิบ nit นะครับทุกคน ส่วน refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ คือจะเลือกได้ระหว่าง หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่มี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ให้เลือกนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอะไรแบบนี้นะฮะ มันดู smooth มากๆเลยครับ และหน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังได้รับใบรับรองจาก ที ยู วี Rheinland นะ ว่าช่วยลดแสงสีฟ้าและลดการกระพริบของหน้าจอ ทำให้ช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาจากการมองหน้าจอเป็นเวลานานๆได้ด้วยนะครับ และในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้โคลนแอปได้สูงสุดถึง สามสิบสาม แอปเลยนะ ซึ่งแอปที่เป็นแอปเกมเนี่ยก็สามารถโคลนได้ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ในเรื่องของชิปเซตกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับ มาพร้อมกับ clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะ ถ้าเราไปเทียบกับตัว Redmi สิบสี่ ซี แล้วแล้วก็ชิปเซตเนี่ยยังคงได้ตัวเดิมอยู่นะ ก็คือใช้เหมือนกันนั่นแหละนะครับในส่วนของการ์ดจอก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เป็นตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับ ผลคะแนน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ ชิปเซตเนี่ยเอาตามตรงมันเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เล่นไลน์เล่นเฟซท่องเน็ตท่องโลกโซเชียลอะไรแบบนี้นะครับ สายเกมเนี่ยคือผมไม่แนะนำเลย ถ้าใครเน้นเล่นเกมแบบจ๋าๆ เน้นเล่นเกมแบบทั้งวันอะไรแบบเนี้ยแนะนำไปรุ่นอื่นนะครับรุ่นนี้ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะรู้ว่ามันเล่นเกมแล้วได้ประมาณไหน ผมก็ test มาให้ได้รับชมด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม เกมนะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีแถบเกมเทอร์โบมาให้ใช้งานด้วยนะฮะ เราสามารถปรับการทำงานของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ก่อนการเล่นเกมได้ มีทั้งหมด สอง โหมดนะ เขาจะมีโหมดสมดุลและโหมดประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกมาที่โหมดนี้นะ ซึ่งเกมแรกจะเป็นเกม พับจี นะครับ กราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับสำหรับรุ่นนี้แอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ไม่มีตัว gyroscope มาให้ใช้งานนะครับ การบังคับทิศทางการยิงเนี่ยจะต้องใช้มือบังคับอย่างเดียว ส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับพอเล่นได้นะครับคือตัวชิป Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra เนี่ยก็เป็นชิประดับเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆระหว่างการเล่นเกมเนี่ยก็มีบ้างครับ แต่นานๆจะเจอสักครั้งนะ ไม่ได้เป็นบ่อย ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับตัว Redmi สิบสี่ ซี แล้วแล้วก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ ผมว่าเล่นได้ประมาณเดียวกันเลย เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยใช้ชิปตัว จี แปดสิบเอ็ด Ultra เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป เจ็ด คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่สองเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมาการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นกว่าเกม พับจี อยู่นะ เวลาหมุนตัวเร็วๆ เวลา pan เป้าตามติดศัตรูเนี่ยภาพดูไหลลื่นใช้ได้เลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ประมาณนี้ผมโอเคอยู่นะ คือชิป จี แปดสิบเอ็ด Ultra เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาและหลายรุ่นมันไม่ได้ลื่นไปกว่านี้อยู่แล้วนะครับส่วนอาการ lag ระหว่างการเล่นเกมเนี่ยอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับ lag จนภาพกระตุกอะไรขนาดนั้นนะส่วนถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ผมแนะนำให้ปรับระดับ frame rate เป็นแบบกลางจะเล่นได้ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยผมว่า touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือว่า touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนเลยครับเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนเนี่ยกราฟิกต่างๆผมจะลองปรับสุดหมดดูนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ดีเลยนะใครในเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบหก นะครับช่วงที่ลงมา สี่สิบเก้า แค่แป๊บเดียวเองนะแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ผมแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบกลางได้เลยนะผมลองและ fight ใหญ่ๆเนี่ย frame rate ร่วงลงมาแค่ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ เท่านั้นเองนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป แปด คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้มีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดสองความจุนะครับตัวแรกจะเป็นตัวแรมหกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกส่วนความจุที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแรมแปดรอมสองร้อยห้าสิบหกกิกตัวแรมแปดเนี่ยก็คือตัวที่ผมได้มารีวิวนะมีฟังก์ชัน Extended RAM มาให้คุณใช้งานด้วยขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่แปดกิกนะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สิบหกกิกนะในส่วนของรอมเนี่ยเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่สามร้อยห้าเมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่สอง ร้อยหกสิบสาม เมกต่อวินาทีนะ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับ รองรับ micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ครับ มาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Redmi สิบห้า ซี เนี่ยกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มี เอ ไอ ด้วยนะ พร้อมเข้ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมเข้ารูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ นะ ถ้าเราไปเทียบกับ Redmi สิบสี่ ซี เนี่ย ความละเอียดของกล้องหน้าอาจจะ drop ลงมานะครับ คือเจ้าตัว สิบสี่ ซี ได้กล้องหน้ามาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ไฟล์ของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ใครที่เน้นในเรื่องของการเซลฟี่นะ ผมบอกได้เลยว่าเซลฟี่ได้ชัดเจนและผิวสวยเนียนละมุนมากๆครับ ซึ่งในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีอยู่นะกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ที่ผม test มาเนี่ยจะเป็นการถ่ายด้วยโหมดรูปถ่ายนะ สามารถปรับความเนียนของผิวและรูปแบบใบหน้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับหน้าเรียว ปรับดวงตา ซึ่งผมปรับค่า beauty ให้นางแบบเนี่ยมาที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกลี่ยผิวได้สวยมากครับ สีสดและสว่างดีด้วยถ้าใครรู้สึกว่ามันเนียนเวอร์จะเกินไปเนี่ยก็สามารถปรับลดค่า Beauty ลงมาได้นะ ในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยรุ่นนี้มี เอช ดี อาร์ ไม้ใช้งานด้วยนะครับทำให้สามารถถ่ายย้อนแสงได้ดีขึ้น ส่วนข้อเสียเนี่ยผมว่ามีข้อเดียวเลยครับ คือโหมดภาพบุคคลเนี่ยหรือการถ่ายแบบ Portrait ไม่สามารถปรับความเนียนของผิวได้นะ ก็อาจเป็นข้อพิจารณานิดนึงก็แล้วกันครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับกล้องหลังแล้วการถ่ายคนเนี่ยผมถ่ายมาจะมีแค่ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เท่านั้นนะ ผมว่าระยะ สองเอ็กซ์ เนี่ยความคมชัดมัน drop ลงไปจากระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เยอะเลยนะครับ และการถ่ายเนี่ยผมจะใช้โหมดรูปถ่ายนะ ส่วนค่า Beauty เนี่ยผมปรับค่า Beauty ให้นางแบบมาที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับได้แค่ความเนียนของผิวอย่างเดียวนะ ไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมถือว่าถ่ายได้ดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวแค่ สามพัน กว่าบาทเนี่ยคือถ่ายได้ดีเทียบเท่ากับมือถือในราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทได้เลยแหละ ส่วน skin tone ของผิวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูละมุนเหมือนกับกล้องหน้านะครับ ผิวเนี่ยมันอาจจะดูเป็นแข็งๆสักนิดหน่อยนะครับ ส่วนข้อเสียของกล้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการถ่ายแบบ portrait นั่นเองนะครับ เพราะไม่สามารถปรับความเนียนของผิวได้นะ ผมก็เลยไม่ได้ test มาให้ดูด้วยครับ มาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคน วิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากครับ สีสันวิดีโออาจจะไม่ได้ดูสว่างมากนักนะ พอวันที่ผม test เนี่ยแดดไม่มีเลยนะครับ คือฝนเพิ่งจะหยุดตกไง และอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะ เพราะรุ่นเนี้ยไม่มีกันสั่นไม้ใช้งาน ถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นที่ค่อนข้างแรงเลยครับ คราวนี้เรามาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคน อ้าวรอบนี้มีแดดแล้วนะ มันก็เลยทำให้วิดีโอเนี่ยสีสันค่อนข้างสว่างสดใสดีมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองชมคลิปกันครับ มา test กันที่งานวิดีโอกล้องหน้ากันหน่อยนะครับอัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ ระยะกลางสุดแขนได้ประมาณนี้เลยนะครับ มุมมองก็ถือว่ากว้างเลยนะ เดี๋ยว pan ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ อ่ะได้ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามา test การเดินดูหน่อยละกันนะว่าเวลาที่เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอนิ่งไหมนะครับ ก็อาจจะมีอาการสั่นอยู่บ้างนะทุกคนนะ แต่ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง นะ Wi-Fi รองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของงานลำโพงเนี่ย รุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ เราสามารถปรับโหมดเสียงเป็นโหมดต่างๆได้ด้วยนะ ก็จะมีโหมดร็อกโหมดแจ๊ส โหมดป๊อป โหมดคลาสสิก และยังมีโหมดอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ หรือใครจะปรับแบบ Equalizer ก็สามารถปรับได้นะ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นชู้รักของเธอ แล้วคงมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อก็เธออย่าถือฉันเลยนะ เธอชนะฉันหมดแล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจ ให้วันไหนจะไปของแค่เลยเธอ
ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ ชิ้นที่สองจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นเคส ที พี ยู แบบใสนะ ผมแนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้นะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นฟิล์มใสนะครับ ซึ่งเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ มาถึงเรื่องราคากันแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับ Redmi สิบห้า ซี ความจุแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เปิดตัวราคาเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนความจุแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย ราคาอยู่ที่ สามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครงบถึงนะผมแนะนำไปตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ ความจุเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์นะ ใครจะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะครับว่า Redmi สิบห้าC เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าใครเน้นดูหนังดูคอนเทนต์ผ่านตัวมือถือนะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก เพราะได้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้วเลยนะครับ ส่วนใครที่เน้นไถฟีดข่าวเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ refresh rate ของหน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ใครที่เน้นเครื่องที่ความจุเยอะๆ แล้วงบไม่เยอะเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ รอมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้มือถือที่แบตอึดใช้งานได้จบวันแน่ๆนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะได้ความจุแบตเตอรี่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ แบตหมดระหว่างวันก็ไม่ต้องกังวลใจ เพราะชาร์จเร็วสูงสุดถึง สามสิบสาม วัตต์เลยครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอด้านล่างฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยสั่งไปได้เลยนะ ผมรับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ